แม้มีป่าปิดรอบทุกขอบทิศ แต่น้ำจิตไมตรีเรามีให้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉัน หรือว่าเกษตรทฤษฎีฉันเดิม เสาร์อาทิตย์นี้เข้ามาตัดหญ้านะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยให้แก่ทหารผู้กล้าตามแนวชายแดนกัมพูชานะครับ ส่วนผมเองวันนี้ก็มาทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ทุกทีเราก็เสียภาษีนะฮะ เสียภาษีปีหนึ่งก็ร่วม 200,000 นะฮะ ก็หวังว่าเงินภาษีก็คงจะไปสนับสนุนกองทัพนะฮะให้สู้รบปรบมือกับผู้รุกรานนะครับ เข้ามาตัดหญ้าบนโคกทุเรียนนะ พอเรา พ่นจุลินทรีย์นะฮะพ่นจุลินทรีย์ไปแล้ว ดินตามโคนโคกทุเรียนเนี่ยเขาจะเริ่มดีนั้นพอรอบๆโคนต้นเนี่ยหญ้าก็จะขึ้นไวมากนะครับ ฝนตก2วันเลยครับฝนตกใหญ่2วันนะครับ ตรงนี้ก็คือแผนของผมก็คืออนาคตก็จะ ฝังท่อ6นิ้วนะฮะฝังท่อ6นิ้วมุดลงไปหา ร่องน้ำหน้าแปลงนะครับตรงนี้ก็ปล่อยให้เขา ซักไปแบบนี้ก่อนนะฮะ ฝนตกใหญ่น้ำก็จะประมาณนี้นะน้ำเขาจะไหลลงมา เนี่ยฮะ บางรอบนี่ก็คือท่วมครึ่งโคกทุเรียนเลยนะครับ น้ำเขาไหลมาจากด้านบนไหลมาไกล เป็นท่อระบายน้ำที่มุดใต้คลองส่งน้ำมานะ ใบก็เริ่มดีแล้วครับ สังเกตว่าใบที่ขึ้นใหม่ ใบที่ขึ้นใหม่ก็จะเริ่มเขียวไม่มีจุดแล้ว นะฮะที่เป็นใบเพลาด ก็ต้อง ใช้เวลาอีก30วันนะฮะฝ่าใบชุดที่เราทำ ที่ทำขึ้นนะฮะ อย่างต้นนี้ครับต้นแรกเนาะอย่างแล้วต้นนี้ ที่ว่าโดนมดคันไฟแล้วก็ผม ทำจน ก็แตกเป็นใบ หางปลาเริ่มเป็นใบกลางแล้วนะครับตอนนี้เป็นใบกลางแล้ว เนี่ยฮะเป็นใบกลางเดี๋ยวใบหางปลาก็ใบเพลาดก็ใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งนะฮะ เราก็จะเห็นความคืบหน้าชัดเจนขึ้นสำหรับต้นที่โทรมๆ น้ำเยอะมากครับ ตัด ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะตัด ด้านล่างด้วยเนี่ยครับถ้าตัดด้านล่างด้วยมันก็จะดูสวยนะ ทีนี้คือตัดไม่ทัน ฝนเมื่อวานฝนตกนะแล้ววันนี้ก็ฝนตก เมื่อกี้ก็ตัดลุยฝนเลยนะฮะ ตัดลุยฝนเลยปรากฏว่าเครื่องดับ น้ำก็เข้ากรองอากาศ น้ำเข้ากรองอากาศ เมื่อวานก็ตัดลุยขึ้นไปอันนี้ก็ตัดเฉพาะบนโคก นะฮะ ส่วนที่เหลืออีก2แถว พอดีมีน้องในหมู่บ้านเข้ามาหานะครับ เข้ามาหาเราก็เลยถามว่าว่างไหมถ้าว่างให้ช่วยถอนหญ้าหน่อย ให้ช่วยถอนหญ้าบนโคกตามโคนทุเรียนนะครับ ถอนหญ้าเสร็จเราจะเอาเครื่องตัดง่ายๆก็จ้างเขา มาสายแล้วครับมาประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่ง 11 โมงนะครับ ให้เขาช่วยถอน อันนี้ผมก็ไล่ตัดตามโคก แล้วก็ด้านล่างนี้ตัดไปได้ร่องหนึ่งละ โดยรวม ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ สภาพต้นสภาพใบเริ่มดีขึ้นเริ่มแทงยอดขึ้น แทบจะทุกต้นเลยนะครับ แม้แต่ต้นโทรมๆเนาะ แต่มดคันไฟยังมีอยู่มดคันไฟ ยังมีอยู่เยอะมาก เนี่ยครับอย่างต้น คู่นี้ ใบที่เป็นใบใหม่นะที่ผมทำใบเนี่ย เราจะสังเกตว่าใบเขาจะไม่ค่อยมีจุดเหลืองแล้ว นะครับหลังจากที่เราพ่น สังกะสีแมงกานีสแคลเซียมแล้วก็พวกเกลือธาตุต่างๆนะครับ เพิ่งพ่นได้2รอบนะครับพรุ่งนี้เช้าถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะต้องพ่นอีกรอบหนึ่ง นะครับ เพราะว่าจะพ่นสัก 3-4 รอบติดต่อกัน นี่ครับ ผมว่าจ้างให้เขา ถ้าไม่ทันจริงๆก็ต้อง หว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยแบบนี้ไปก่อนพอดีรอบนี้ถึงรอบใส่ปุ๋ยสูตร16พอดี นะเพราะว่าเมื่อ10กว่าวันที่แล้ว 10กว่าวันที่แล้วนี่ผมใส่ปุ๋ย633ไปนะฮะ ก็เริ่มแตกใบ นี่ครับ ต้องรอดูใบใหม่เนาะ สภาพโดยรวมก็ ค่อนข้างรกอะครับงามเลยหญ้า ตัดไม่ทันจริงๆหน้าฝน ไม่นั้นก็ไม่เสร็จนะครับเนี่ยพอดีได้น้องมาช่วยเหลืออีกแถวหนึ่ง เหลือแถวริมอีกแถวหนึ่งนะครับ ก็ให้เขาถอนแบบนี้เลย เดี๋ยวผมมีเวลาผมก็เอาเครื่องตัดหญ้าขึ้นตัดบนโคกก่อน ตัดเฉพาะบนโคกก่อนนะครับวันนี้ ตัดบนโคกอย่างเดียวไปก่อนเลย ข้างล่างตัดไม่ได้เลยครับเมื่อวานตัดนี่น้ำกระเด็นเข้าหน้า นะฮะ คู่นี้ นี่ใบเป็นใบเพลาดละ นะครับ เป็นใบเพลาดแล้วก็เริ่มแตกใหม่ เริ่มแทงยอดใหม่นะครับ คู่นี้ก็ถือว่าโตเกินอายุ ทุเรียน11 เดือนกว่าๆน่าจะ12 เดือนนะครับ โตเกินอายุ มีประมาณ 40 ต้นครับที่โตเกินอายุ ไม่นั้นต้องเปลี่ยนแผนนะครับ เดี๋ยวพอผม เย็นนี้ถ้าฝนแรงก็จะใส่ปุ๋ย แบบนี้ไปเลย ตามที่เขาถอนเนี่ยนะครับต้นอันไหน ไม่ดีไม่เกลี้ยง ไม่เตียนก็จะเกาๆให้มันเตียนหน่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ ฉีดจุลินทรีย์นะฮะ ฉีดจุลินทรีย์แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า หรือว่าอาทิตย์ไหนเข้ามาก็ใช้ ยาฆ่าหญ้า นะครับ ยาฆ่าหญ้าพ่นเลยดีกว่า เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านบนตรงโคกแรกที่ว่า สมัยก่อนที่ผมเอาน้ำพุ่งมาทางโคกทุเรียนผมเลย นะฮะ ว่าน้ำมันแรงมาก โคกนี้ก็สองต้นนี้ก็รัดดี เนี่ยครับ น้ำเขาไหลมาเดิมมันจะวิ่งเข้ามาหาตรงโคกทุเรียนผมตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ย้ายร่องไปอยู่ริมทาง ย้ายร่องไปอยู่ริมทางน้ำมันก็จะ พุ่งไปด้านนอกไม่เข้ามาหาโคกทุเรียนนะครับ จะเห็นว่าน้ำแรงเลยนะครับ เป็นน้ำป่า น้ำป่าน้ำไหลหลาก ถ้าสวนคุณลุงฝั่งนู้นก็เจิ่งนองเลยนะครับ เนี่ยครับเลยเป็นที่มาที่ไปว่าสวนคุณลุงเขา ต้นไม่ค่อยรัดนะฮะทุเรียนไม่ค่อยรัด แต่ว่าที่ผมฉีดเนี่ยฮะตรงริมที่มีควันๆออกเนาะ ตรงนั้นก็คือผมใช้วิธี พอเหลือจากของผมนะครับผมก็จะพ่นสาร เนี่ยฮะเขาก็จะเริ่มแตกแล้ว เริ่มรัดแล้ว พ่นสังกะสี นะฮะ พ่นสังกะสีคือของผมเหลือ นะครับ ปกติผมพ่นประมาณ 3-4 ถังนะครับ นี่มันเหลือรอบที่แล้วพ่น5ถังนะ6ถังที่6ไม่หมดนะครับ ถังที่6ไม่หมดก็ ไปพ่นให้สวนคุณลุง พ่นทั้ง2รอบเลยนะฮะก็ ทุเรียนก็ตอบรับดีมากเพราะต้นเขาใหญ่ไงอายุเขาได้นะครับ เนี่ยมีต้นนี้แหละครับฉีด2รอบแล้วยังไม่แทงยอดนะครับ เนี่ยครับอาการขาดธาตุสังกะสี เราเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวผมต้องหาวิธี นะครับตรงนี้อาจจะต้องเอา พวกฮิวมัสมาราดโคนนะครับ อันนี้คือ ฉีดสังกะสีไป2รอบเหมือนกับทุกต้นเลยแต่ก็ยังไม่รัดนะยังไม่แทงยอด แค่เริ่มปี เดี๋ยวลองดูจะ แก้ได้ไหมต้นนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตฝาก คลิปวิดีโอไว้ในช่อง YouTube อีกหนึ่งคลิปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ